ปัจจุบันคลองโอ่งอ่างเป็นพื้นที่เปิดโล่ง มองเห็นสะพานข้ามคลองโอ่งอ่างทั้ง 5 สะพานได้อย่างชัดเจน โดยกรุงเทพมหานครได้ขุดลอกทางน้ำสายเก่าให้สะอาดขึ้น พร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์ในรูปแบบถนนคนเดิน ช่วงสะพานหันและริมทางเดินเลียบคลอง ตลอดความยาว 2 กิโลเมตรได้อย่างสวยงาม จนทำให้นึกถึงคลองชองเกชอน ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ มีการปูอิฐทางเดินใหม่ ให้เหมาะกับการเดินเล่นพักผ่อนริมคลอง พร้อมติดตั้งราวกันตกที่มั่นคง แต่มองดูโปร่งโล่งไม่บดบังสายตา พร้อมปลูกไม้ประดับไปตลอดแนว มีร้านค้าให้เดินช็อป หรือเลือกชิมอาหารอยู่เป็นระยะ สองข้างทางประดับไฟส่องสว่าง ให้ความรู้สึกปลอดภัย แม้เดินผ่านยามค่ำคืน เป็นบรรยากาศดีๆ บนความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยของพระนคร กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย